ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กันกับเกม Yugioh Duel Links นะฮะ ซึ่งวันนี้ deck ที่ผมจะหยิบยกมารีวิวก็จะเป็น deck Hero นะครับ ซึ่งได้รับ skill ใหม่สุดขี้โกงนะฮะ แล้วก็ของเสริมใหม่จากบล็อก Rainbow Overdrive นั่นเองนะครับ ซึ่งบอกเลยว่ามาแรงมาก แทบจะมาแรงที่สุดเนาะไม่ได้มาแรงเพราะของเสริมนะฮะมาแรงเพราะ skill นะครับ ซึ่งอ่ะโอเคไปดูกันว่าหน้าตาของ deck เราจะมีหน้าตาประมาณไหนนะครับ ซึ่ง deck ที่ผมจัดเอาไปลองลง rank ก็หน้าตาประมาณนี้เนาะก็แต่ต้องบอกก่อนว่า เขาเรียกไงอะ list นี้ก็ยังไม่สมบูรณ์ 100%นะครับ บางใบอาจจะ ผมยังหาไม่ได้เนาะแล้วก็คิดว่าควรใส่เพิ่มเข้าไปอีกใบ2ใบนะครับ แต่เอาไว้เราปรับ list กันอีกทีหลัง ในอนาคตอันใกล้เนาะที่ว่าจะมี structure deck ของ Arm Neos เข้ามานะครับ ก็เดี๋ยวทำ deck list ใหม่ แล้วก็ลงคลิปรีวิวกันอีกทีนึง ซึ่งเอาเป็นว่า deck Hero ณปัจจุบันหน้าตาประมาณนี้ก่อนนะครับ ไปดูที่ skill กันDragonic Contact skill ใหม่ของเรานะครับ skill นี้บอกว่าสามารถส่ง monster Warrior 1ตัว หรือ monster level 10 1ตัวนะครับ จากบนมือหรือบนสนามเนาะลงสุสานได้นะครับ จากนั้นเราเล่นการ์ดที่มีชื่อตามเนี่ยครับ Elemental Hero Neos เนาะ Ultimate Crystal หรือก็ Rainbow Dragon นั่นแหละ แล้วก็Arm Dragon ธาตุลมนะครับ จาก deck หรือสุสานเนาะ มาเล่นในสภาพตั้งความป้องกัน 1 ใบนะครับ จากนั้นเรา search การ์ด Super Polymerization จากใน deck ขึ้นมือ 1 ใบเนาะ แล้วก็เสกการ์ดฟิวชั่นจากนอก deck ขึ้นมือ 1 ใบนะครับ skill ก็ประมาณนี้เลยเนาะ บอกเลยว่าขี้โกงมากๆนะครับ แล้วก็ skill นี้เนาะเล่นได้ 2 คนนะครับ จะเป็นจูไดยูกิแล้วก็จะจูไดยูเบลนะครับ แล้วก็สามารถหาแลกได้จากพ่อค้านะฮะ ไปดูที่การ์ดกันเนาะต่อไป ใบแรกนะครับ Arm Dragon Thunder Level 10 ใบนี้มาเล่นกับ skill เนาะ แล้วก็มีความสามารถนะครับที่ได้ใช้เลยหลักๆ ก็คือใน turn ฝ่ายตรงข้ามเราสามารถสั่งใช้งานการ์ดใบนี้เป็น Quick Effect นะครับ ส่งการ์ดบนมือเรา 1 ใบลงสุสานนะครับ จากนั้นทำลายการ์ด 1 ใบบนสนามแล้วการ์ดใบนี้จะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 1,000 นะฮะ ไปต่อไป Rainbow Dragon เนาะ อันนี้ใส่ให้มาตรงเงื่อนไขกับ skill Dragonic Contact นะครับผม เพราะว่า Dragonic Contact บอกว่าเราต้องมี Rainbow Dragon ใน deck ด้วยเนาะถึงจะใช้ skill ได้นะครับ ก็หลักๆเอามาใส่ให้ตรงเงื่อนไขกับ skill แล้วก็เป็น monster พลังโจมตี 4,000 นั่นเองที่สามารถเสกมาบนสนามได้ด้วยนะครับ ใบต่อไป Arm Dragon Level 10 ใบนี้ก็เอามาเล่นกับ Dragonic Contact นะครับ แล้วก็มีความสามารถบอกว่าส่งการ์ดบนมือลงสู่สนามหนึ่งใบ จากนั้นทำลายการ์ด monster ที่หงายหน้าบนสนามอีกฝ่ายทุกใบนะครับ และต่อไปสเตโตสนะฮะใบนี้บอกว่าเราสามารถ search monster ที่ติดชื่อ Hero นะครับ จากใน deck ขึ้นมือ1ใบนะครับ อีกความสามารถหนึ่งบอกว่าเมื่อการ์ดใบนี้ สามารถสั่งใช้งานทำลายเวทกับดัก ของอีกฝ่ายได้เนาะตามจำนวน monster ที่ชื่อ Hero ใบอื่นที่เราควบคุมนะครับ ใบนี้ก็สำคัญเนาะเป็นใบ search engine ของ deck Hero เลยนะครับ ไปต่อไปเฟกเวลเลอร์ใส่มาเพื่อ negate ความสามารถ monster อีกฝ่ายนะครับ Liquid Soldier ใบนี้มีความสามารถบอกว่าถ้าการ์ดใบนี้ normal summon นะครับ เราสามารถเลือกการ์ด monster ที่ ติดชื่อ Hero แล้วเลเวล4หรือต่ำกว่าจากในสุสานนะครับ Special Summon ลงสนามแบบพิเศษ นะครับ แล้วถ้าการ์ดใบนี้เป็นวัตถุดิบฟิวชั่นนะ เราสามารถ จั่ว2แล้วทิ้งการ์ด1ใบนะ ประมาณนี้นะครับ ไปต่อไป Neos เนาะไม่มีอะไรมากนะครับ ที่กล้ามของเราเนาะไปต่อไป E Emergency Call นะครับ ใบนี้เป็นการ์ดใบใหม่ที่เข้ามาในบล็อก Rainbow Overdrive นะครับ ซึ่งมีความสามารถก็ง่ายๆเลยนะครับ search การ์ดที่ติดชื่อ Elemental Hero จากใน deck ขึ้นมือ1ใบนะครับ Super Polymerization นะครับ ก็ใบนี้มีความสามารถก็เป็นการขัดสนามฝ่ายนั่นแหละ เป็นการจับ monster อีกฝ่ายกับ monster เราฟิวชั่นกันนะครับ แล้วก็สามารถ search ได้จาก skill Dragonic Contact ด้วยเนาะMystical Space Typhoon เอามาทำลายแผงหลังอีกฝ่ายนะครับ Miracle Fusion ใส่มาเพื่อเล่นกับ Sunlight เนาะ แล้วก็ เป็นการ fusion monster Hero ของเราที่เอาวัตถุดิบจากสนามหรือสุสานนะครับ มาฟิวชั่นกันเนาะ และใบสุดท้ายเป็นแผงหลังนะครับ Compulsory Evacuation Device นะครับ ใบนี้ก็บอกว่าสามารถ target monster บนสนามหนึ่งตัว แล้วก็เด้งขึ้นมือนะฮะ ใบมานี้ประมาณนี้นะครับ ต่อไป Extra Deck เนาะ ใบแรกนะฮะ Shining The Shining Gate Tornado Nova Master นะฮะ ไกอาแล้วก็ Escurado ไอการ์ดที่ผมพูดไปทั้งหมดเนี่ยเป็นการเอามาเล่นกับ เขาเรียกไงอะ Super Polymerization นะครับ ในการจับ monster Hero หนึ่งของเราหนึ่งตัว แล้วก็ monster อีกฝ่ายที่เป็นธาตุต่างๆฟิวชั่นการเรียก monster ที่พูดไปนะฮะ อย่างเช่น The Shining ก็ monster ธาตุแสงหนึ่งตัว แล้วก็ Elemental Hero หนึ่งตัว หรือไกอาก็เป็น monster ธาตุดินหนึ่งตัวกับ monster Elemental Hero หนึ่งตัวประมาณนี้นะครับ ต่อไป Sunlight นะฮะ Sunlight เอามาเล่นในการ search Miracle Fusion นะครับ แล้วก็มีความสามารถที่บอกว่าเพิ่มพลังโจมตี 200 ให้กับ monster ที่เราควบคุมเนาะตามจำนวนธาตุที่แตกต่างกันนะครับ อีกความสามารถหนึ่ง เมื่อ monster Hero ของเราโจมตีเนาะเราสามารถสั่งใช้งานเอฟเฟกต์การ์ดใบนี้นะ แล้วก็เลือกการ์ดบนสนาม1ใบทำลายทิ้งครับ แล้วต่อไปเป็น Brave Neos เนาะและใบสุดท้ายเป็น Neos Knight ใส่มาเพื่อ มันสามารถโจมตีได้ 2 ครั้งใน1 Battle Phase นะครับ ใส่มาเผื่อเนาะโอเค หน้าตา deck ประมาณนี้นะครับ ต่อไปไปดูที่ replay กันว่าจะ เก่งเจ๋งสมเป็นพระเอกขนาดไหนนะ พระเอกที่ skill ขี้โกงนะครับ ประมาณนั้น เกมแรกก็จะเป็นเกมที่เจอกับ ถ้าจะไม่ผิดจะเป็น มุโตยุกินะฮะ ก็จะเป็น deck Battle Chronicle หรือว่า deck UI นะฮะ ก็เปิดมาประมาณนี้เนาะโอเคอีกฝ่ายเล่น Melody นะฮะ search Blue Eye แล้วก็ Alternative ขึ้นมือเนาะ แล้วก็เรียก Alternative นะครับ แล้วก็เรียก Blue Eye เนาะ แล้วกด Battle Chronicle Search Ultimate Fusion นะครับแล้วถม Blue Eye Ultimate นะฮะ เปิดด้วย Dragonic Contact เลยทิ้งอันแล้วก็ Level 10 แล้วเอา Neos มาแปะนะฮะ แล้ว search Super Polymerization แล้วเสกการ์ดฟิวชั่นขึ้นมือ หงาย Neos ขึ้นมา เรียกสเตโตสนะฮะสเตโตสทำลายแผงหลังเขาแล้วก็ใช้ ฟิวชั่นเลยเรียก Sunlight effect Sunlight search Miracle นะฮะ effect Liquid Soldier จั่ว2ทิ้ง1นะครับ แล้วเขาก็ใช้ effect เฟอร์เดลิส special summon ลงมานะครับ ใช้ Miracle Fusion เนาะ เรียกเป็น Great Tornado Great Tornado ความสามารถนะครับ ลดพลังโจมตี monster อีกฝ่ายครึ่งหนึ่งทุกตัวนะฮะ เซตการ์ดเนาะแล้วก็ตีไปเลย effect Sunlight นะฮะ Great Tornado เป็น Hero เนาะก็ประกาศโจมตีเมื่อประกาศโจมตีก็ใช้ effect Sunlight นะครับ ทำลายการ์ดอีกฝ่าย1ใบก็ทำลายเฟอร์เดลิสทิ้งไป แล้วก็ตีปิดเกมเลย ประมาณนี้นะครับ เป็นไงเท่สมเป็นพระเอกไหมพระเอกภาค GX นะฮะขวัญใจหลายๆคนเลย เนาะพี่จูไดของเราเอกเขาเท่จริง ไม่รู้ตัวเกมอวยอะไรขนาดนั้นนะฮะ skill วิ่งขี้โกงมากนะครับ เก่งกว่าของเสริมที่เข้าอีกนะเหลือจะเชื่อเหมือนกัน โอเคเกมที่2นะครับเจอกับพี่ไคเซอร์นะ ไคเซอร์ก็เป็น deck Cyber Dragon เนาะ ไปกด Immortal Cyber Style ถม Cyber Dragon นะ แล้วหมอบ4เลยนะครับ แต่เราใช้ Dragonic Contact นะครับ ผม Liquid Soldier ทิ้ง Liquid Soldier ไป แล้วเอา Neos มาแปะเราใช้ Miracle Fusion เลยนะครับ เรียก Sunlight ออกมา Effect Sunlight search Miracle Fusion เนาะแล้ว Effect Liquid Soldier ส่วน2ทิ้ง1นะครับ ตีเลย อีกฝ่ายเปิดว่าโฟมาทำลายทิ้งนะฮะ มือนี้เรียกว่าเน่าระดับหนึ่งนะเพราะว่ามีแต่เทคการ์ดขึ้นมือนะครับ อีกฝ่าย search คอขึ้นมา ลงคอแล้วก็เอาเวลเลอร์ไปขัดนะครับ กด skill แล้วเรียก Arsenal Zenmaioh ออกมา เรียกออกมาผมก็ดีดขึ้นมือไปเลยนะครับ Effect Hurt นะฮะเอาคอขึ้นมือเนาะแล้ว เปิด Overload Fusion เรียกเป็น Chimeratech Rampage Dragon ออกมากด skill Chimeratech แล้วก็เอาเวลเลอร์ไปขัดอีกรอบหนึ่งนะฮะ ก็อีกฝ่ายปิดเกมเราไม่ได้เนาะ ครับผมเนาะก็กด Miracle Fusion ไปเลยนะฮะเอา Sunlight กับ Liquid Soldier Fusion กัน เรียก Sunlight อีกตัว Effect Liquid Soldier นะครับจั่ว2ทิ้ง1 F กด Dragonic Contact เนาะแล้วก็ผมทิ้ง Armed Dragon level 10จากมือเนาะลงสุสานแล้วก็เอาจากตัวมาในสุสานอะมาแปะบนสนามในสภาพตั้งความป้องกันนะครับ จากนั้นหงายแล้วกด Armed Dragon level 10ทิ้งการ์ด1ใบทำลายนะฮะ อีกฝ่ายเปิด Book of Eclipse นะครับผม เราได้จั่วการ์ด2ใบจาก Book of Eclipse เนาะ กด call มาอีกรอบนึง search เป็น Overflow นะฮะโอเคแล้วอีกฝ่ายก็ยอมแพ้ไปเลยนะครับประมาณนี้ประมาณนี้เนาะ โอเคบายเกมต่อไป เฮ้ยไม่ใช่เกมต่อไปสิเรียกอะไรนะเกมที่3นี่ผมกดผิดนะกดเกมที่2มาอีกรอบ รีบไปหน่อยรีบไปหน่อย sorry เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับโอเคเกมสุดท้ายนะฮะต้องบอกว่า deck นี้ผมยังไม่ได้เอาไปลองเยอะเนาะก็เลยอาจจะมี gameplay สวยๆมาให้รับชมกันน้อยนะครับแต่เราบอกได้เลยว่า deck นี้เก่งนะฮะเก่งจาก skill นะฮะ เจอกับ deck Pendulum Rebellion นะครับ deck ที่เก่งจาก skill อีก deck หนึ่งเนาะ โอเคมือเปิดประมาณนี้เนาะอีกฝ่ายมือน่าจะเน่านะครับหมอบฟ้า3ใบผมก็เอาไซโคนผมไปทำลายทิ้งอ่ะใบแรกเป็น Mirror Force เนาะโชคดีใบที่2เป็น King Consonant นะครับไม่มีอะไร ก็กด Dragonic Contact เนาะทิ้ง Armed Dragon Thunder Level 10เนาะแล้วก็เอา Rainbow Dragon มาเพื่อจะตีปิดเกมเลย อีกฝ่ายไม่มีแผงหลังที่ขัดได้แล้วเนาะก็ปิดเกมไปแบบสวยๆได้เลยแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่าผมโชคดีด้วยเนาะ ประมาณนี้นะครับ gameplay ประมาณนี้เนาะอาจจะน้อยไปหน่อยนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวอนาคตเรามาปรับปรุง decklist แล้วก็เราของเสริมเนาะแล้วเดี๋ยวมาทำคลิปรีวิวกันอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคใบแรกเนาะ Armed Dragon Thunder Level 10นะใบนี้สำคัญนะครับ หาได้จาก Serious Thunder นะครับใส่ไว้1ใบเนาะก็เอามาเล่นกับ skill นะครับ Rainbow Dragon สำคัญเหมือนกันหาจากโยฮัน starter deck แล้วก็ตีเกตโยฮันนะครับใบนี้ก็สำคัญเนาะ เอามาเป็นเงื่อนไขของ skill Dragonic Contact ที่ต้องมีมันใน deck นะถึงจะกดได้นะครับใส่ไว้1ใบพอ Armed Dragon level 10นะครับหาได้จากปัจจุบันหาได้จากตั๋ว rank Duel แล้วเนาะอันนี้ก็ใส่ไว้1ใบนะครับสเตโตสใบนี้หาได้จาก Shark Fang ที่เป็น main box นะครับใส่3ใบเนาะ ใบนี้สำคัญนะครับใครจะเล่น deck Hero ต้องเก็บ3นะครับบังคับเก็บ3เลย อันนี้ก็สเตโตสเหมือนกันเนาะแต่คนละ art เฉยๆนะครับ ไปต่อไป Effect Veiler เนาะหาได้จาก Deep Emotion นะครับอันนี้ผมใส่ไว้3ใบเนาะ ก็เป็น text card นะครับ Liquid Soldier หาได้จาก Shining Sunlight นะครับอันนี้ผมใส่ไว้2ใบเนาะเพราะผมมีแค่2ใบนะ Elemental Hero Neos นะครับถ้า art นี้หาจากเขาเรียกอะไรนะ KC ครับนะ แต่ถ้าเป็น Neos ปกติเดี๋ยวเราไปดูกัน Neos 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 ปกติใบนี้ หาได้จากนี่เลยเยอะแยะมากมายนะครับจูไดยูกิ Starter Deck เนาะตีเกตจูไดนะครับจูไดยูเบล Starter Deck แล้วก็จูไดฮาโอ Starter Deck นะครับ ให้ Neos หมดเลยเนาะต่อไป E Emergency Call ใบใหม่นะฮะ หาได้จาก Rainbow Overdrive นะครับ Super Polymerization หาได้จาก UR Special Set Super Polymerization นะครับ Cyclone หาได้จาก Antinomic Theory หรือ Starter Set นะครับ Mystical Space Typhoon นะฮะ Miracle Fusion หาได้จาก Revolution Beginning นะครับ หรือว่าแลกจาก Box Chip ก็ได้เนาะ อันนี้ผมใส่ไป2ใบเนาะCompulsory Evacuation Device นะครับ หาได้จาก Soulfare Lightning หรือว่า UR Card Starter Set UR Card Compulsory Evacuation Device นะครับอันนี้ผมใส่ไว้2ใบเนาะExtra Deck กันบ้าง The Shining หาจาก Lord of the Shining หรือว่าเอา box chip แลกนะครับ Gate Tornado Tornado of Phantom หรือเอา box chip ไปแลกนะครับ Nova Master Burning Nova หรือเอา box chip ไปแลกเนาะหรือว่า Structure Deck Hero Generation นะครับ Sunlight นะฮะหาจาก Shining Sunlight เนาะเป็น main box ใส่ไว้2ใบเนาะใบนี้เก่งนะฮะของ Hero เนาะ Brave Neos นะครับหาจาก EX Structure Deck Neos Fusion นะครับ ไกอาหาจากไกอา Genesis หรือว่าแลกจาก Box Chip เอานะครับ Escurado เนาะหาจาก Dimension of Wizard นะเป็น mini box แลกจาก Box Chip หรือว่า Structure Deck Hero Generation นะครับ แล้วใบสุดท้ายเป็น Hero Neos Knight หาได้จาก Blade of Spirit หรือ Box Chip นะครับแลกออกจาก Box Chip หรือว่า EX Structure Deck Neos Fusion นะครับ โดยรวมหน้าตา deck ประมาณนี้เนาะต้องบอกว่าของใหม่มาเสริมไม่เท่าไหร่นะฮะ skill แม่งเก่งเกินนะฮะ ซึ่งการันตีผมบอกได้เลยว่าในอนาคต skill มันโดน nerf แน่นอนเนาะ deck มันอาจจะไม่ได้overpower ขนาดนี้เนาะซึ่งบอกว่า deck Hero เนี่ยแม่งมาแรงที่สุดในบรรดาของที่เข้าใหม่ในบล็อกใหม่เนาะเอเลนโบดาวไดเนี่ยมันมาแรงเพราะว่า skill Dragonic Contact นะครับ แล้วก็ต้องบอกว่า deck นี้เริ่มแพงนะฮะ เพราะว่าคุณต้องไปหาพวก Armed Dragon Thunder Level 10เนาะซึ่งมันอยู่ใน main box ทั้งนั้น อันนี้ main box เนาะแต่เตโตนี่ต้องมีอยู่แล้วนะ หาจาก Shark Fang นะครับ Liquid Soldier นี่ก็หาจาก main box นะครับ Sunlight ก็ main box นะฮะ ใครจะเล่นนะตอนนี้ก็แพงหน่อยนะครับ แต่ว่าในวันที่ 12 เนาะมันจะมี EX Structure Deck ที่เป็น Arm Neos นะ ที่เขา spoil มาแล้วว่าเขาจะ reprint ตัว Sunlight กับ Liquid Soldier มาให้นะครับ ก็รอไปเปิด Structure Deck อันนั้นเอา แล้วค่อยมาจัดเล่นจะเสียเพชรน้อยกว่านะครับ โอเคก็ประมาณนี้เนาะ ส่วนตัว deck นี้ใครมีของอยู่แล้วก็จัดได้เลยนะ แต่ถ้าใครไม่มีของก็รอนิดนึงเนาะรอเขาเอาบล็อก structure deck ที่เป็น reprint เข้ามาหน่อยนะครับ แต่ว่าต้องบอกว่าใครคิดจะทำ deck นี้ก็ต้องรับความเสี่ยงสูงหน่อยนะครับ เพราะว่า deck นี้มันเก่งที่ skill เนาะ Dragonic Contact นะครับ ซึ่งถ้า skill มันโดน nerf เมื่อไหร่ deck นี้ก็อาจจะ หายตายจากไปได้เลยเนาะหรืออาจจะอ่อนลงประมาณนั้น โอเค ก็จบกันไปแล้วนะครับกับคลิปรีวิว deck Hero ที่ได้รับ skill ใหม่อย่าง Dragonic Contact นะครับ ก็ ใครชอบก็กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันได้นะครับ ก็ในอนาคตก็จะมีคลิป deckreview มาให้ทุกท่านรับชมกันอีกเพิ่มเติมและมากมายกันอีกแน่นอนนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมกันมาจนจบครับผมแต่วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ